หรือยัง ว่าเธอมีความหมายเพียงไร กับคนที่ใจมันด้านชา ฉันเคยบอกกับเธอหรือยัง จากวันนี้และทุกเวลา จะมีแต่คำว่ารักเธอ กับฉันคนเดิม รักไม่ เดี๋ยวพี่ครับ ไปเปิดโรงแรมเลยเลยไหมครับ ไปเปิดโรงแรมนะครับนี่ฮะแกมดูนี่ครับ โอ้ยไอ้ยังเนี่ยมึงก็ยืนนิ่งให้เขาจูบอยู่นั่นแหละไอ้บัส ฮะ
พี่เขาเอาลิ้นออกครับ
เอาลิ้นออกมา พี่ชอบตรงไหนเขาครับ
เขาหล่อดีครับ
มึงมายืนข้างกูดิครับมึงมายืนนี่ดิ แยกออกไหมว่าใครเป็นใครยืนดิ โอ้ มึงมาเนี่ยกูหมองลงเลยมึงไม่ อยากให้เห็นกูตอนดีดเบียดสมัยหนุ่มๆมันจะได้
โอ้
เนี่ยกับเชอรี่บองตัน
ใครนะ
เออ จ๋า ฮะพี่อีทหลอกกว่าเธอ อ่ะฮะ มาขึ้นมาบอกพี่อีทหลอกกว่าคนไหนนะ ขอให้มีสักคนเถอะนะ อะไรจ๊ะ หำเลยไปส่องอะไรเนี่ย โอ้ยเป็นสาวเป็นนางมาดูหำพี่ เขานอนแล้วอย่าไปกวนเขาเอาขึ้นมาอ่ะพี่จะอุ้มแล้วแพนเค้กมาเอาเก้าอี้มาดูนี่คนนี้ชมว่าพี่อีทหล่อคนเดียวครับ เอาช่วยเพื่อนอุ้มตูดคู่กันลูก มึงไม่ลงไปเวลาอย่างนี้วะโอ๊ย นิดหน่อยสร้างบทสร้างวิหาร เอาเร็วๆเจนี่เอาเจมึงดูกูนี่ไอ้มัดมึงดูกู เคถ่ายให้กูหน่อยสิวะ เอาละกูวันนี้ เดี๋ยวทั้งไอ้มัด พี่อายพี่เป็นคนขี้อาย พี่ก็อายหนูก็อายเหรอแล้วทำไมอายคู่วะเนี่ย ฮะ
นั่งหน่อยมองไม่เห็น
โอ้ ทำไมกล้องมันมองต่ำจัง หน้าอย่างนี้มองจังที่ นี่ก็ไม่บอกพี่เห็นหำจ้า พี่ทางนี้
ไม่จ้า
โอ้ไม่ต้องทำอะไรกันหรอกนะ วันคืนที่เนิ่นนาน อาจผ่านชีวิต